ปีหน้าก็จะมีเรื่อง My Love Mix Up ครับ เขียนรักด้วยยางลบครับ ก็จะมีผมเล่นกับเจมีไนน์เนี่ยนะครับ แล้วก็มีนักแสดงอีก สอง คนเลยครับ อยากให้ไปปิดไปติดตาม สอง คนนี้ด้วยครับ เป็นน้องใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยครับ ชื่อโชกุนครับ ผู้ชายชื่อโชกุน ผู้หญิงชื่อป่านครับ ใช่ครับเขาสองคนนี้มีเสน่ห์มากครับ ตอนตอนแสดงอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนไปไปไปติดตามเขาด้วยแล้วไปดูด้วย
มาฟังข่าวต่อไปค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ คุณโฟค่ะ เขาบอกว่ามีซีรีส์ด้วยนะ
โฟร์ทเนาะ ค่ะหนุ่มโฟร์ท
อ๋อ ใช่พี่โฟร์ทค่ะเขาบอกว่าเขียนรักด้วยยางลบนะคะ
ค่ะ
เล่นกับเจมีไนน์นะคะ แล้วก็เพลงเนี่ยยอดวิว
อืม
ห้าจุดหนึ่ง ล้านแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โห
เขาบอกว่าขอบคุณที่มีคนฟังนะคะ แล้วเขาบอกว่ายังมีซิงเกิลต่อไปแน่นอน เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ปีใหม่เหรอ ก็อยากไปอยากไปเที่ยวกับครอบครัวครับ ใช่ ถ้ามีเวลาว่างก็อยากไปเที่ยวกับครอบครัว
plan ไว้ยัง plan ไว้หรือยังได้ plan ไว้หรือยัง
อ่ายังไม่ได้ plan เพราะว่ายังไม่หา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 ว่างอยู่ครับหาเวลาว่างอยู่ อยากพอพออ๋อผมไม่เห็นแบบว่าเครื่องประดับอะไรเงี้ยอย่างเช่นต่างหูแล้วอยากใส่อะไรเงี้ยแต่ไม่มีรูหูอะไรเงี้ยก็เลยเออเจาะไว้หน่อยเดี๋ยวสักหน่อยอะไรเงี้ยใช่โอ้ยตื่นเต้นมากเป็นแบบว่าประสบการณ์ที่แบบว่าจำไม่ลืมเลยเพราะว่าจำได้ว่าก่อนเข้างานอ่ะตื่นเต้นเหมือนแบบว่าตื่นเต้นเหมือนจะตายครับตื่นเต้นแบบว่าหัวใจมันจะหลุดออกมาจากเบ้าอะไรเงี้ยแล้วนั่นแหละแล้วพอขึ้นไปบนเวทีรู้สึกว่าเออจะมีแฟนๆอ่าทั้งฟิลิปปินส์ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติไปเชียร์ก็รู้สึกแบบว่าดีใจดีใจอุ่นใจใช่ไม่เหงาครับไม่เหงาก็ก็ก็ดีแล้วครับที่ได้รับโอกาสแบบว่าไปทำงานในอ่าคนเดียวบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คู่กับเจมีไนน์ก็อุ่นใจแล้วอะไรเงี้ยพอไปไปเจอแบบว่าทำงานคนเดียวก็รู้สึกแบบว่าท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราต้องโฮทั้งคอนเสิร์ตโฮทั้งโชว์อะไรเงี้ยด้วยตัวเองอะไรเงี้ยใช่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไหมครับจะไปเวียดนามกับแก๊งแก๊งเพื่อนๆแฟนผมเป็นไทยเรียนครับใช่มีเจมีไนน์มีเพื่อนๆด้วยครับปีหน้าก็จะมีเรื่อง My Love Mix Up ครับเขียนรักด้วยยางลบครับก็จะมีผมเล่นกับเจมีไนน์เนี่ยนะครับแล้วก็มีนักแสดงอีกสองคนเลยครับอยากให้ไปปิดไปติดตามสองคนนี้ด้วยครับเป็นน้องใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เลยครับชื่อโชกุนครับผู้ชายชื่อโชกุนผู้หญิงชื่อป่านนะครับใช่ครับเขาสองคนนี้มีเสน่ห์มากครับตอนตอนแสดงอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนไปไปไปติดตามเขาด้วยแล้วไปดูด้วยอะไรเงี้ยอ๋อกดดันกดดันอยู่แล้วครับ กดดันในทุกเรื่องที่แบบว่าที่ที่แสดงเลยครับ แต่ว่านั่นแหละความกดดันมันก็ทำให้มันออกมาดีนั่นแหละผมว่านะเออใช่ก็เครียดเครียดเครียดเหมือนกันเฮ้ยผมเพิ่งไปดูเมื่อกี้ผมซ้อมร้องเพลงมา ห้าจุดหนึ่ง แล้ว
ห้าจุดหนึ่งแล้วโอ้
ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่งหก กว่าๆเฮ้ยรอรอห้า
เล่าให้ฟังใช่ไหม
อันนี้ขิง <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นขอบคุณมากขอบคุณมากที่แบบว่าไปไปฟังกันอะไรเงี้ยตอนแรกก็ลุ้นๆอยู่ว่าจะมีคนฟังหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ดีใจมากมีครับมีแน่นอนเดี๋ยวมีให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนครับ
spoil ได้ไหม ช่วงไหนช่วงไหนเอ่ย
ครับ ช่วงไหนเหรอ
ได้ไหมเออ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันเป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าไม่อยากบอกเดี๋ยวไม่ลุ้น
อ่าก็รอติดตามนะคะซิงเกิลใหม่มีแน่นอนสำหรับหนุ่มโฟร์ทนะคะตอนนี้ก็ให้กำลังใจนะคะกับซิงเกิลนี้แล้วก็ไปฟังเพลงกันเยอะๆเลยนะคะตอนนี้
เอนะคะ ค่ะ
ห้าจุดหนึ่ง ล้านแล้วแต่ขอสักร้อยล้านวิวไปเลยเออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ นะคะ